สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มารีวิวบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านธนานนท์ริมถนนราชพฤกษ์ขนาดพื้นที่ 85.3 ตารางวา หลังนี้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่มากๆเลย ประตูหน้าบ้านควบคุมด้วยระบบรีโมทคอนโทรลนะคะ ฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้อง ฝนฟ้าคะนองยังไง เราก็ไม่กลัวค่ะ เพราะเราจะไม่เปียกมีหลังคาเรียบร้อย เข้ามาในโซนบ้านนะคะ เราก็จะเห็นโถงรับแขกค่ะทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ทั้งซ้ายและขวามีเครื่องใช้ไฟฟ้ารองรับเรียบร้อยเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ ห้องครัวนะคะ เสร็จสรรพขึ้นมาที่ชั้นสอง ตอนนี้เราก็จะพาเข้าไปในห้อง Master Bedroom นะคะ เข้าไปดูกันเลย โอ้โห ห้องกว้างมาก พื้นเงาวิบวับเลย นี่คือระเบียงที่มองออกไปข้างนอกบ้านได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน Walk-in Closet ตู้เสื้อผ้า Built-in ระดับพรีเมียม ประตูกระจกเข้าสู่ห้องน้ำห้องอาบน้ำ ใหญ่กว้างขวางมากเลยใช่ไหมคะ ดูดีแบบนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะ พื้นเขาจะเป็นหินนำเข้านะคะ ไม่ใช่หินธรรมดา โซนอาบน้ำเป็นแบบโอเพนห้องน้ำกว้างขวางมากค่ะ อ่านหนังสือทำอะไรก็ได้ มองเห็นอะไรได้ชัดเจนแบบพาโนรามาเลยค่ะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ และยังเป็นแบรนด์ดังแบรนด์นำเข้าด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะน้อยหน้าใคร ออกไปดูที่ระเบียงหน้าบ้านกันดีกว่าค่ะ และนี่คือโซนอาบน้ำ outdoor ที่ระเบียงปูพื้นด้วยหินสีเทอร์ควอยซ์สีนี้เขาเรียกว่าสีแห่งภูมิปัญญา สวยไม่เบาเลยใช่ไหมคะทุกๆท่าน กลับเข้ามาในห้องกันนะ เราก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งในตอนขากลับ คิดว่าพาทัวร์ก็แล้วกันนะคะ นี่เป็นห้องนอนที่สองค่ะ เป็นห้องนอนรอง ห้องน้ำ พอหอมปากหอมคอนะคะ ลงมาดูวิวข้างล่างบ้าน แต่ถ้าใครอยากเห็นสถานที่จริงเนี่ยนัดหมายได้เลยนะ ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ ยินดีค่ะ